ท่านทั้งหลาย มีนิทานธรรมเรื่องหนึ่งเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ของนักภาวนา เสมือนว่าเป็นความจริงและไม่จริง ดังบันทึกต่อไปนี้ ในค่ำคืนแห่งวันโกนที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ก่อนวันพระใหญ่ มาฆบูชา บุรุษผู้หนึ่งได้ถือโอกาสไปปลีกวิเวกภาวนา ณ ป่าหุบใหญ่ ดินแดนมหัศจรรย์ โดยมีเพื่อนได้ร่วมเดินทางไปภาวนาด้วย ในค่ำคืนแห่งวันโกนนี้ ทั้งป่ามีเพียงแค่บุรุษสองคนที่อยู่ในป่าลึกลับแห่งนี้ เมื่อค่ำลงทั้งสองได้แยกย้ายกันออกไปภาวนาตามอัธยาศัย และอยู่ห่างกันมากพอสมควร บรรยากาศก็เงียบสงบและวังเวงลง โดยบุรุษผู้หนึ่งได้อาศัยกระท่อมน้อยข้างในที่อยู่ติดกันกับวังของพญานาค ส่วนคุณเสนีเลือกที่จะไปอาศัยกระท่อมข้างนอกเป็นที่ภาวนา เพื่อปรับสภาพจิตใจให้เข้มแข็งเสียก่อน ท่านทั้งหลาย การภาวนาในค่ำคืนนี้มีประสบการณ์หลายอย่างที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง โดยมิมีเจตนาจะยกตนผู้ใดขึ้นมาให้หลงไหล เพียงแต่อยากจะสร้างกำลังใจให้แก่นักภาวนา ดังปรากฏการณ์ต่อไปนี้ 1. ใจรักษาธรรม ธรรมรักษาใจ ในขณะที่บุรุษผู้หนึ่งกำลังสวดมนต์และแผ่เมตตา ก็ปรากฏคลื่นสัมผัสแผ่เข้ามามากมาย แม้นจะไม่เห็นเป็นตัวเป็นตน แต่จิตเสมือนรับรู้ถึงการมาเยือน เสมือนว่าเป็นภูมิเจ้าถิ่น เข้ามาหาระลอกแล้วระลอกเล่า แม้การรับรู้จะยังไม่ชัดแจ้งในความเป็นจริง แต่อาการขนลุกขนพองก็บังเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามบุรุษผู้นี้ไม่ได้มีความหวาดกลัว มีแต่ความสำรวมในกายวาจาใจ ความไม่มีดีอะไร เพราะไม่มีอะไรจะไปอวดเก่งใส่ผู้ใด มีแต่ความเมตตา มีแต่ความอ่อนน้อม และนับถือในความเป็นธรรมชาติของกันและกัน จิตจึงตั้งมั่นอยู่กับการภาวนา แม้นจะมีสิ่งใดปรากฏขึ้นมา จิตก็เฝ้าระวังความคิดว่าจะหวาดหวั่นไปกับสิ่งรอบข้างหรือไม่ แม้นบางช่วงจะมีลมกันโชกเข้ามาอย่างรุนแรง มีกิ่งไม้หักหล่นใส่เต็นท์เสียงดัง และมีเม็ดฝนโปรยปรายลงมา แม้นเต็นท์จะเปิดรับลมและฝนอย่างเต็มที่ หรือจะเปียกปอนก็ตาม แต่ขณะนั้นจิตได้รวมลงอย่างหนักแน่น จิตจึงไม่หวาดหวั่น เปียกเป็นเปียก ไม้จะหล่นใส่หัวก็ช่างมัน ให้รักษาสมาธิและรักษาธรรมเอาไว้ แม้นจะตายก็ยอม สุดท้ายจิตก็รักษาธรรมเอาไว้ได้ตลอดคืน 2. ทุกข์ข้ามภพข้ามชาติ ต่อมาขณะที่จิตตั้งมั่น จิตเกิดวิจารณ์เสมือนว่า มีเธอผู้เป็นธิดาพญานาคที่อยู่ในวังข้างกระท่อมน้อย มารำพึงรำพันถึงผู้เคยเป็นคู่บารมี ที่กำลังภาวนาอยู่กระท่อมข้างนอก เพราะชายผู้เป็นที่รักของเธอ ยังไม่กล้าเข้ามาภาวนาในกระท่อมข้างใน เมื่อพิจารณาไป จิตเสมือนเห็นสภาวะความทุกข์ของเธอ แม้นข้อเท็จจริงที่สัมผัสได้ด้วยใจ จะยังไม่กระจ่างว่าเท็จจริงหรือไม่ หรือจิตจะปรุงแต่งหรือไม่ แต่บุรุษผู้นี้ก็ได้ถือโอกาสตามสภาพจิตที่ผุดขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ จึงพิจารณาเรื่องของทุกข์อริยสัจเพื่อให้แสดงธรรมสังเวชทั้งต่อตัวเองและตัวเธอไปตามสติปัญญาจากสัญญาความจำมั่นหมายไปว่า แม้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็เป็นทุกข์ แม้ความรักความเกลียดความชังก็เป็นทุกข์ แม้ความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจก็เป็นทุกข์ แม้ความรำพึงรำพันก็เป็นทุกข์ แม้ความคับแค้นแสนทุกข์ใจก็เป็นทุกข์ แม้ความโศกเศร้าเสียใจก็เป็นทุกข์ แม้ความไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ และแม้แต่ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ พิจารณาไปเท่าไหร่ ก็เห็นแต่ความทุกข์ทั้งของเราของเขาและของเธอ ทุกข์มากแท้หนอเกิดกี่ภพกี่ชาติเกิดเป็นอะไรอะไร ก็หนีไม่พ้นทุกข์อริยสัจ แม้นตายจากกันอยู่กันคนละภพภูมิแล้ว จิตก็ยังรำพึงรำพัน จิต ยังยึดมั่นหลงไหลอยู่ในความรัก แม้นพลัดพรากจากกันไปนานแสนนาน ก็ยังเฝ้ารอคอยกัน เราก็ไม่ต่างจากเธอหรอก เราก็หลงจนเป็นทุกข์เหมือนกับเธอ มาทุกภพทุกชาติ ทุกในความรัก ทุกในกามตัณหาและราคะ อันเป็นห่วงรัดตึงใจ จึงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสังสารไม่สิ้นสุด ยิ่งพิจารณาไปเท่าไร ก็ยิ่งสงสารทั้งตัวเธอและตัวเขา และตัวเองมากเท่านั้น พิจารณาลึกลงไป ในกายสังขาร เมื่อแตกดับไปก็กลายเป็นดินไม่เหลือเป็นตัวเป็นตน เหลือแต่ใจที่ยังหลงไหลในกันและกัน กี่ภพกี่ชาติก็ยังเป็นอยู่เช่นนั้น เกิดใหม่ในร่างใหม่ความทรงจำก็สูญหาย และก็ไปเป็นสามีหรือภรรยาของผู้ใหม่อยู่เรื่อยไป จึงไม่แน่นอน จึงได้แต่สงสาร พลันน้ำตา ก็หลั่งไหลออกมาระลอกแล้วระลอกเล่า ร้องออกไปไม่อายผู้ใด เพราะได้เห็นสัจธรรมในความเป็นจริง ของทุกอริยสัจ ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ในการขณะนั้น จิตจึงมีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยว พลัน ลั่นสัจจะอธิษฐานออกไปว่า ข้าพระพุทธเจ้าขออธิษฐานจิตบารมี หยั่งลงในพื้นปฐพีแห่งนี้ และขอปักลงใจกลางสามแดนโลกธาตุว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะขอเพียรภาวนาเพื่อละกิเลสออกไปจากใจให้ถึงที่สุด ข้าพระพุทธเจ้าจะขอเพียรละกามตัณหาและราคะ อันเป็นสังโยชน์ทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พลันจิตเกิดปิติซาบซ่านและตื่นเบิกบานอย่างอัศจรรย์ เมื่อรู้เห็นสภาวะนั้นแล้ว จิต ก็ละวางสภาวะนั้น ลงในทันที อุปาทานก็ดับลง แม้นความปิติยินดีและน้ำตาที่หลั่งไหลเมื่อสักครู่ ก็เหือดแห้งดับลงไปในทันที ไม่หลงเหลือความยึดมั่นในสภาวะนั้นอีก ยังเหลือแต่ความทรงจำเพื่อนำมาเล่าสู่ท่านฟังเท่านั้น ส่วนสภาวะความจริงแท้ทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่ใจ มิสามารถยกออกมาอธิบายเป็นตัวอักษรได้ทั้งหมด 3. กระท่อมข้าใครอย่าแตะ ต่อมาในช่วงตี 3กว่า ขณะที่บุรุษผู้นี้กำลังนั่งภาวนา ปรากฏว่าเพื่อนละเมอเสียงดังลั่นข้ามป่ามาอยู่นาน จิตพิจารณาเห็นความไม่ปกติ จึงได้แผ่บุญไปถึง พอตอนเช้าได้สอบถามจึงได้ความว่า คืนนี้เขาก็ภาวนาดีแต่เผลอหลับไป มารู้สึกตัวว่ากำลังมีคนบีบคอ จึงต้องร้องขึ้นมา รู้สึกตัวแล้วเขาจึงลุกขึ้นมาภาวนาและเดินจงกรมจนสว่าง เมื่อทราบเรื่องราวแล้ว จึงให้กำลังใจเขาไปว่า ภพภูมิเขาคงอยากให้ภาวนากระมัง จึงหาวิธีปลุกเรา เขาไม่คิดร้ายหรอก ค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วจิตใจจะเข้มแข็งขึ้น ความจริงมาทราบในภายหลังจากอุบาสิกาท่านหนึ่งว่า มีวิญญาณสองตายายตรงกระท่อมข้างนอกนั้น คือจิตวิญญาณของตาชมกับยายขวัญ เขาหวงสถานที่ และที่ผ่านมาหลายๆคนจึงอยู่กระท่อมนี้ไม่ตลอดคืน 4. จิตสว่างไสว ต่อมาในช่วงตี 4ขณะที่บุรุษผู้นี้ภาวนา ปรากฏว่า จิตรวมสงบลง มีแสงสว่างเกิดขึ้นหลายครั้ง มีอยู่ช่วงหนึ่ง จิตสว่างไสวจัดจ้า ดุจอาทิตย์ดวงใหญ่ส่องสว่างไสวขึ้นเหนือกระท่อม ทางด้านทิศตะวันออก มันเกิดขึ้นในท่ามกลางความมืด ช่างอัศจรรย์จริงหนอ ต่อมาจิตบอกตัวเองว่าญาณกำลังจะเกิดขึ้น พลันภาพบางอย่างก็ปรากฏขึ้นเป็นชั้นๆ เลื่อนไปเหมือนกับภาพสไลด์ แต่ภาพนั้นเคลื่อนไหวได้ จิตมีสติเฝ้าดูอยู่ไม่ปรุงแต่ง จิตเห็นความไม่เที่ยงแล้วจึงปล่อยวาง ต่อมาใกล้สว่าง จิตแยกออกจากกาย สติไม่คลายยังตั้งมั่นอยู่ จิตขอเรียนรู้จึงกำหนดจะไปในที่ใด แม้นจะยังควบคุมทิศทางและความเร็วยังไม่ได้ ด้วยจิตยังไม่มีพลังพอ แต่จิตก็ได้เรียนรู้พอแล้ว จึงไม่ติดใจหรือหลงไหลในสิ่งนี้อีก จิตจึงหลีกถอยกลับมาและออกจากสมาธิในเวลา ตี 5:50 น.เรื่องราวนิทานธรรมก็จบลง ท่านทั้งหลาย เรื่องเล่านิทานธรรมนี้เป็นเพียงประสบการณ์ของนักภาวนา และความจริงแท้ทั้งหลาย ก็ยังไม่ชัดเจน จึงโปรดใช้วิจารณญาณกันเอาเอง ขอเจริญในธรรม ดร.นนท์ 15 กุมภาพันธ์ 2557